ผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะมีประวัติมาในครั้งพุทธกาลว่าเมื่อบวชเข้ามาแล้วอยากจะหาทางพ้นทุกข์ให้แก่ตนนะควรจะทำอย่างไรเข้าไปถามพระพุทธเจ้าว่ามีธุระอะไร ในพระพุทธศาสนานะมีธุระอะไรที่สำคัญสำคัญ อันจะเป็นพาหะนำพาชีวิตให้ถึงความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้เนี่ย พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่ามีธุระสองอย่าง ครั้งอย่างหนึ่งเรียกว่าคันถาธุระ อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าวิปัสสนาธุระ คันถาธุระคือธุระในการศึกษา ความรู้เรียกว่าปริยัติศาสนาก็ได้นะ นั่นแหละคันถาธุระ ธุระตั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือการปฏิบัติอย่างท่านทั้งหลายปฏิบัติอยู่เนี่ย เรียกว่าธุระในทางการปฏิบัติด้านจิตใจ ส่วนคันถาธุระเรียกว่าการศึกษาเล่าเรียนเพื่อรู้จักภายนอกก็ได้ และวิปัสสนาธุระศึกษาเพื่อรู้จักภายใน ในธุระสองอย่างนี้แหละเป็นธุระสำคัญในพระพุทธศาสนา